สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ วันนี้แหววจะพาทุกๆ คนไปเดินเล่นอยู่หลังบ้านแหววจ้ะ ไปดูที่หลังบ้านแหววกันว่าในป่าตรงหลังบ้านแหววเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเดินออกไปตรงประตูรั้วหลังบ้านกันจ้ะ ตรงนู้นจ้ะที่มองเห็นนะเป็นบ้านเพื่อนบ้านแหวว แต่แหววไม่รู้จักเขาจ้ะ ตรงบริเวณที่เห็นเนี่ยเป็นที่บ้านแหววจ้ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้พื้นที่ทำอะไรเนาะ เราปล่อยต้นไม้ให้มันขึ้นจ้ะ ให้เป็นป่าเฉยๆ เราไม่ได้ทำอะไร ที่เด็กๆ เดินไปนี่เป็นที่ของเราเองจ้ะ เนี่ย บ้านเพื่อนบ้านอีกหลังนึงตรงเนี้ย แต่เราไม่รู้จักเขาจ้ะ ช่วงหน้าร้อนเราก็จะพาลูกๆ จ้ะ มาเดินเล่นอยู่หลังบ้านนี่แหละ ในป่าในที่ของเรา เป็นรอยเดิน นี่แหววจะให้ดูจ้ะ เป็นที่ของแหวว แต่ว่าเราจะทำรั้วแค่กั้นล้อมสระว่ายน้ำเนาะ เพราะว่าเป็นกฎของที่นี่จ้ะ ถ้าเรามีสระว่ายน้ำเราจะต้องทำรั้วกั้นสระว่ายน้ำเราไว้ แถวนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆ เนาะที่มาอยู่ในที่ของเรา เป็นพวกกวาง กระรอก กระแต ป่านี่เห็ดขึ้นเต็มเลยจ้ะ แต่แบบไม่เคยมาเก็บกินเนาะ เพราะแบบกลัว แบบไม่รู้ว่าเห็ดชนิดไหนกินได้หรือไม่ได้ อย่าวิ่งลูก น้องเซนาต้าเห็นแมงมุม ตรงนู้นจ้ะบ้านแหวว ส่วนตรงเนี้ยที่แหววยืนอยู่นี่ก็เป็นที่ของแหววจ้ะ นี่แหววจะให้ดู แต่ถ้าเป็นข้ามเขตแดนตรงเชือกนี่จ้ะ สงสัยบ้านหลังนั่นน่ะ เขาเอาเชือกมาไว้เนาะ นี่ตรงเขตแดนของแหววน่ะ ไปถึงตรงหลักตรงนี้จ้ะ หลักตรงนี้ ขึ้นไปจนถึงนู้นถนนใหญ่ตรงนู้นตรงหน้าบ้านแหวว เลื่อนขึ้นไปตรงถนนหน้าบ้านแหววจ้ะ เป็นที่ของแหววตั้งแต่ถนนใหญ่หน้าบ้านตรงนู้นลงมาจนถึงตรงเนี้ย ที่มองเห็นเนี่ย นาดา
Hi.
ปกติจะมีกวางจ้ะช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นกวางอยู่แถวๆนี่จ้ะจะเห็นช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวมาเดินไต่กิ่งไม้ก็แหววกันจ้ะ หน้าร้อนน่ะเห็ดออกเต็มเลยจ้ะแถวเนี่ย มีเห็ดผึ่งด้วย เดี๋ยวเดินไปตรงรั้วบ้านกันจ้ะ เดี๋ยวพาดูเนาะ เราเตรียมของกินมาด้วยจ้ะขนมมานิดหน่อย เดี๋ยวนั่งกินกันแป๊บๆเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปในบ้านกันเราจ้ะเดี๋ยวตามมาดูกันว่าน้องเจนาต้ากับน้องอลิเซียห่อขนมอะไรมากินจ้ะเอาลูกแกะสิคะเอาน้ำไหมน้องอลิเซียลูกน้ำไหมมีขนมกันจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู มีขนมปังเนาะใส่ครีม มีส้มชีสเป็นแท่งเนาะแล้วก็มีชีสในนี่ด้วยจ้ะ สตรอเบอรี่แกะส้มให้มามี่ด้วยลูกกินสตรอเบอรี่กันจ้ะอากาศวันนี้ไม่หนาวจ้ะแค่16 องศาเนาะวันนี้อุ่นๆจ้ะเราเลยออกมาเดินหลังบ้านกันได้น้องเจนตากินชีสอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เอาถือกล่องให้มีสิลูกน้องอลิเซียแกะสมให้แหววจ้ะอากาศอย่างดีเลยจ้ะเราจะไม่นั่งกับพื้นเนาะเพราะว่าจะกลัวแมงมุมจ้ะแมงมุมเยอะเลยอ่ะในป่าตรงหลังบ้านอ่ะเด็กๆเขาจะยืนกันเอาเอาไหมลูกเดี๋ยวเอาก่อนเราจะบอกอะไรตอนนี้น่ะเพื่อนบ้านหลังที่อยู่ห่างๆแหววน่ะมาแอบมองแหววจะมีผู้ชายอยู่3 คน
Why?
เรากับผู้หญิงอยู่1 คนเขามาแอบมองแบบว่าแหววทำอะไร สงสัยเขาไม่เคยเห็น <laughs> ว่าคงจะคิดว่า เอ้า ผู้หญิงคนนั้นพากันมาเดินอะไรอยู่หลังบ้าน เพราะมันเป็นที่ของเราเนาะ <laughs> เรามาเดินมากินอะไรก็ได้ตั๊วเนาะ เราไม่เห็นต้องอายเลย You sure? You sure? Come on. ไม่ยอมกิน Come on. No. น้องอลิเซีย สงสัยนางเริ่มอายจ้ะ นางมาสะกิดบอกแบบว่า มามี้ ทำไมคนข้างบ้านเขามาแอบมองดูเรา อร่อย อร่อย เด็กๆ เดินนำออกหน้าบอกไปละ ท่อนไม้ของบิลลี่จ้ะ แล้วเอาไว้ก่อฟืนกันช่วงหน้าหนาวนะ ตรงหลังบ้าน ตรงที่เด็กๆ เขาเดินกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่ของแหววจ้ะ นู่นออกไปตรงนู่นด้วย ตรงป่าที่มองเห็น ตรงโน่นน่ะ บ้านเพื่อนบ้านเนาะ หลังนั้น ตอนสมัยที่แม่แหววแกมาเนาะ แกมาเที่ยวที่นี่ แกก็จะมาปลูกต้นฟักทองเต็มเลยจ้ะตรงเนี้ย แหววไม่ได้ปลูกผักเนาะ เพราะว่าอากาศหนาวอยู่จ้ะ ตรงนี้เป็นต้นกุหลาบแหวว ต้นอย่างงาม ออกดอกเต็มเลยช่วงหน้าร้อน ที่มองเห็นนี่ก็เป็นที่แหววเหมือนกันจ้ะ นี่ตรงเนี้ย ตรงป่าตรงเนี้ย จนขึ้นไปตรงถนนเลย น้องอลิเซียถามว่าทำไมรั้วบ้านพัง แหววบอกว่ารั้วบ้านพังอ่ะ เมื่อเดือน ได้ประมาณเดือนที่แล้วจ้ะ ได้เป็นเดือนแล้ว เพราะว่าพายุหิมะเข้าเนาะ รั้วบ้านเลยพังจ้ะ เดี๋ยวต้องรอบิลลี่มาซ่อม เนี่ย ตรงนี้แหววก็ปลูกผักจ้ะ ปลูกฟักทองเนาะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย เนี่ย ตรงเดิ่นที่เห็นตรงเนี้ย เด็กๆ เดินไปเข้าประตูหน้าบ้านกันละ รอหม่ามี้ด้วยสิคะลูก รั้วบ้านพัง พายุหิมะเข้าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ มันก็เลยพัดรั้วบ้านจ้ะพัง เดี๋ยวต้องรอบิลลี่มาซ่อมจ้ะ บิลลี่มีเวลาเราถึงจะมาซ่อม เราจะให้ดู ตรงป่าตรงนู้นเนาะ ที่แหววกับลูกๆเดินเข้าไปจ้ะ ที่เป็นที่ของแหววเอง เราปล่อยให้เป็นผืนป่าเนาะ เราไม่ไปตัดต้นไม้ เราไม่ไปทำอะไรมันจ้ะ เอาไว้ให้กวาง ให้พวกกระรอกอยู่ นี่จ้ะหลังบ้านแหววเนาะ ช่วงฤดูหนาว ใบไม้ก็ไม่มีจ้ะ <laughs> มีแต่ต้นไม่มีใบ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆเขาเข้าไปในบ้านแล้วจ้ะ อากาศเริ่มหนาวๆแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye.